บอกว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ
เดี๋ยวนี้ติดแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ติดแล้วนะคะ
รถสตาร์ทไม่ติดนะครับผมนะ แบตเตอรี่เสื่อมสองปีกว่านะฮะ
โอ้ตั้งสองปีกว่าเนาะมันก็เสื่อมแล้วค่ะเพราะว่า
สามปีละ
ฮะ
ในปีปีหกสอง
มันอันนี้อยู่ไหนนี่
สามสี่ห้า
เออมันแดงอยู่
อ๋อนี่ไง อยู่ห้าครึ่ง
ต้องขอบคุณเช่นกันนะคะเรียกเหงื่อ
เออดู
นึกว่ามันอยู่ตรงนี้
นะคะแต่เช้าเนาะเพราะว่ารถลุงนะคะสตาร์ทไม่ติดโอ้ยสามปีแล้วนะคะ
ไม่ใช่ของแม่มันอยู่ตรงนี้
ไม่ได้เปลี่ยนแบต
โอ้ยเนาะ
ใช่
วันนี้เขาก็คงจะไปเปลี่ยนแบตแล้วล่ะค่ะ ลุงก็เอา
อธิบาย เอฟ ซี ตัวยังว่าทำไมลุงเอารถมาจอดตรงนี้ อธิบายสิ
ก็ลุงเอามาเอารถมาจอดตรงนี้
อืม อ่า
แบตเตอรี่ แบตเตอรี่
<laughs> ใช้งานนะคะสามปีแล้วเนาะแบตเตอรี่มันก็เลยเสื่อม
มันสามปีแล้วแบตเตอรี่ตัวนี้ก็เลยได้
เสื่อม
เออมันเสื่อมก็เลย
แบตเสื่อม
ใช้
ก็คงจะได้ไปเปลี่ยนใหม่เนาะ
คนใช่ไหม ใช้คนชุเออ
ใช้คนห้าคนเข็น นะ
คนห้าคนนะคะเข็นแต่ตอน
ห้าคนเข็นถึงจะติด
อ่า
เช้านี้มันก็ดีเนาะเพราะว่า
แล้วลุงก็จะเอาไปเปลี่ยนนะคะ
ก็จะเอาไปเปลี่ยนใหม่นะ
เพราะว่ามันยัง
ก็เลยมาติดไว้
ยังหนาวอยู่เนาะก็เลยไม่มีใครร้อนนะคะไม่ไม่มีใครได้เหงื่อเนาะเพราะว่ามันก็พอดีนะคะ
อืม ไม่มีหรอกมันหนาวออกกำลัง
ตอนนี้ทุกคนก็ยืนกลางแจ้งนะ
ค่ะยืนกลาง
กาย
เพราะว่าอากาศมันหนาวลมพัดแรง
แจ้งอยู่นะคะเพราะว่าอากาศมันหนาวลมนะคะตอนนี้ลุงก็เอารถของน้องใบบัวนะนายบุญนะคะ
ก็เลยมาติดอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ไปเก็บแล้วเดี๋ยวก็จะเอาคันนี้ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เนาะ
ลุงจะเอาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ
เพราะว่าสามปีแล้วค่ะ ลุงบอกว่าใช้แต่งานเนาะไม่เคยไป
สามปีแล้วนะคะ ใช้แต่งานใช้แต่งานก็เลยเอามาจอดไว้ตรงนี้นะ
ไม่เคย รักษานะคะ เพราะว่าลุงก็มีคันใหม่ไปเรื่อยๆเนาะก็เลย
ลุงก็จะหาย
ให้พี่ ไทยบ้านนอกเด้อขับบ้างค่ะไทยก็ค่ะ ไม่ค่อยดูแลเนาะก็เลย ลุงก็ว่าสามปีแล้วนะคะ แบตก็เลยเสื่อมเนาะก็ทนอยู่เหมือนกันนะคะ ตั้งสามปีเนาะ ใช้มาสามปีแล้วก็เสื่อมแล้วค่ะ พากันเข็นหาห้าคนนะคะห้าคนนะคะ เข็นตอนเช้านี้นะคะ แต่มันก็ ไปไม่ไกลมันก็ติดนะคะ เพราะว่ารถลุงก็ยังสภาพดีอยู่นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะลุงก็คงจะเอาไปเปลี่ยนแบตใหม่เนาะลุงก็บอกว่า โอ้ย เสียเงินอีกแล้ว
ด้วยนะคะ
ค่ะก็จำเป็นต้องได้ใช้งานเนาะค่ะรถก็สภาพดีค่ะ
ป้าคำใสป้าป้าคำใสไม่ได้อยาก นี่
วิ่งเร็วนะคะ รถลุงคันนี้ก็ค่ะ
ซื้อ วันละร้อยละร้อยซื้อแล้วก็ไปเปลี่ยนปลา
ใช้มานานแล้วนะคะ
ชาวบ้านเขาหาปลาหาอะไรมาก็
ลุงก็ไม่มีเวลาดูแลนะคะ เพราะว่าลุงก็ค่ะมีหลายงานเนาะ
ไป ลูกก็บอก แต่ว่า
งานของลุงก็เยอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ดูแล เพราะว่าอืมให้แต่
ขายเที่ยวเดียวตอนเช้าไปถึง
คนอื่นนะคะ ให้พี่ไทยบ้านนอกบ้างให้ไทยนะคะ ขับบ้างนะคะรถคันนี้มันก็เลย
รถคันนี้แหละ เอ๊ะ
ลืมนะคะ เพราะว่าใช้ได้เนาะค่ะ เราก็แบบนี้แหละค่ะ ใช้ได้ก็ใช้ไป
ป้า
เพราะว่าทนทานนะคะ ใช้ดี
ก็
จนกว่ามันสตาร์ทไม่ติดนะคะ ออกมาเมื่อเช้านะคะ ก็เลยพากันเข็นเลยนะคะ ก็ลุงก็บอกว่า โอ้ ตั้งสามปีเนาะ มันก็เลยเสื่อมนะคะ แบตเตอรี่ก็เลยเสื่อม
ใช่ รถคันนี้ล่ะ
วันนี้ก็คงจะได้ไปเปลี่ยนเนาะ
ขายไก่ย่าง รับจ้าง
พากัน
ค่ะได้ย่านะคะ
พากันเข็นนะคะก็ หลายคนเหมือนกันนะคะ พากันเข็นแต่ก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะคะ สตาร์ทติดแล้วเนาะ
ก็ เอฟ ซี ยังไงก็ช่วยๆกันเนาะทำบุญ ช่วยกัน
ตาติดแล้วเราก็จะไปอยู่ที่ ร้านเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ก็นิกกี้ก็ได้กินข้าวแล้วเนาะ
กินมันกินข้าวแล้ว
กินอิ่มแล้วบอกไม่ได้กินเพชรดีกรีเหมือนเดิมบ่
บ่มื้อเช้านี้โอ้ยเพิ่นคึกจ้ะ
ได้กินอาหารแล้วเนาะโอ้
เพิ่น
ย
เพิ่นกินอัน พะโล้
โอ้ได้กินพะโล้เนาะมื้อนี้
กินแล้วมีสมุนไพรในพะโล้คึกกว่าสัตว์แลนมานะ
<laughs> กินเถอะ เมื่อวันนั้นก็ได้กินไก่ก็ยังเงียบกิ๊บเนาะ
เงียบเมื่อวานนี่กินข้าวตั้งแต่เช้ากินต้มแซ่บนะ
<laughs> ค่ะ
ตื่นมาเอาข้าวมันกินเลยมันก็เงียบ
เอาข้าวให้มันกินกันเลย อารมณ์ดีเนาะ เมื่อนั้นก็กินไก่
ได้เดี๋ยวมันกระโดดเองมันน่ะล่ะ
กินไก่ก็อารมณ์ดี
อ่า
นั่งนั่งก่อนนะ
เป็นร่มอยู่นะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ค่ะ เราก็แยกย้ายกันไปเนาะ ไปอยู่ที่ร้านบ้างนะคะ นี่นะคะ ไปขายของเหมือนเดิมเนาะ <laughs> นี่นะคะ เราก็มาอยู่ที่หน้าตลาดน้อยเหมือนเดิมเนาะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ นาทีระทึกใจนะคะ ตอนเมื่อตะกี้เนาะ รถลุงก็ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
น้ำพึ่งป่าส่งหัวใจบวก
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะคะ คอยขายมะขามหวานมะขามเปียกของเราเนาะ อยู่ที่นี่กัน สูงเกินไปเนาะ โอ้ลมแรงค่ะ ลมแรงวันนี้ นี่นะคะ มาอยู่ที่นะคะ มาขายมะขามหวานมะขามเปียกเช่นเดิมนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ มาอยู่ที่องค์ปู่ปาริจิตเหมือนเดิมเนาะตอนนี้ โอ้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะคะ เมื่อกี้วิ่งไปถ่ายลุงแทบไม่ทันเนาะ เพราะว่า <laughs> เขามาเข็นรถลุงนะคะ ไม่ติดก็ค่ะ แบตเตอรี่หมดนะคะ แบตเตอรี่เสื่อมตั้งสามปีลุงบอกนะคะ
คุณมณีรัตน์นะนะครับ มณีรัตน์
ขอบคุณเช่นกันค่ะ คุณอะไรนะคะ คุณ ประดับเนาะ จริงบ่ค่ะ อ่านถูกอ่า อ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณประดับ ใจเนาะ คุณหลาวคำแสงแก้วค่ะ คุณหลาวคำขอบคุณนะคะ สวัสดีครับแม่บุญถิน สวัสดีค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ โอ้แมงกะพรุน Channel ขอบคุณนะคะ แมงกะพรุนเนาะ แมงกะพรุน Channel เช่นกันค่ะโอ้คุณแมงกะพรุนเนาะ ที่รักฉันรักเธอสวัสดีครับแม่บุญถินสวัสดีค่ะคุณที่รักฉันรักเธอเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะที่ให้หัวใจพลังบวกมานะคะขอบคุณค่ะคุณน้อยขอบคุณนะคะดีจ้าแม่บุญถินค่ะแวะมากดให้ค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ ดีครับย่าน้อย <laughs> คุณน้อยเขายังไม่เป็นย่าค่ะคุณเมงเขายังสาวยังสวยนะคะคุณบัวทองนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีแอดบุญถิน ขอให้มีความสุข ขอบคุณถ่ายรถลุงให้ดูค่ะอ๋อค่ะขอบคุณเช่นกันจ้า ขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าแม่บุญถินสวัสดีค่ะแอนน้ำใสใจจริงเมื่อตะกี้นะคะไม่รู้โทรศัพท์เป็นอะไรนะคะรวนหมดเลยแม่ถินก็เลย ลงขึ้นใหม่นะคะ สวัสดีค่ะคุณบัวทองค่ะคุณวาสนานะคะต่างแดนบอกค่ะ สาวนาเนาะสาวนาต่างแดนนั่นแหละค่ะแม่ถินตาไม่ค่อยเห็นเนาะสวัสดีค่ะคุณสาวนาต่างแดนขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะจิตใจดีงามนะคะ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้านะคะน่ารักจริงๆเลยนะคะคุณสาวนาต่างแดนขอบคุณเช่นกันนะคะแอนน้ำใสใจจริงสวัสดีค่ะคุณเมงสวัสดีเช่นกันนะคะ สาวนาต่างแดนนะคะสวัสดีจ้าน้ำใสค่ะแอนน้ำใสก็ดีดีนะคะคุณน้อยขอบคุณนะคะคุณน้อยก็ค่ะดีมากๆเลยนะคะทั้งสวยนะคะคุณเหม่งยังไปเรียกย่าทำไมเนาะ ดีจ้าพี่เมง <chuckles> ขอบคุณเช่นกันนะคะ คุณเหม่งนั่นแหละค่ะเป็นตาดีกว่าเนาะ <chuckles> คุณน้อยนะคะยังสาวยังสวยนะคะคุณน้อยต่างแดนสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณเหม่งแสนบูดครับน้ำใสค่ะขอบคุณนะคะ ดีจ้าน้ำใส <chuckles> เรียกคุณตาเหม่งดีกว่านะคะ เรียกย่าน้อยทำไมเนาะคุณน้อยยังสวยค่ะ ขอบคุณค่ะสาวนาสวัสดีจ้าขอบคุณนะคะสาวนาต่างแดนนะคะนอนหรือยังน้ำใสโอ้ไอ้น้ำใสก็บอกให้นอนเหมือนกันนะคะแต่ ยังไม่นอนนะคะยังมาคุยกับแม่บุญถินอยู่นะคะขอบคุณค่ะคุณบัวทองนะคะ หกพันนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะน้ำใสใจจริง ค่ะขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ